ครับสวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยกับนสพนิติรัฐออนไลน์ทีมงานโจคซอยผมออสวันนี้ครับ
นะครับผมครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้ก็เป็นช่วงซอยนี้ออกไหนได้นะครับครับตอนนี้ผมกับแดงห้าพระองค์นะครับก็มาลงพื้นที่ ที่ซอยอะไรแดง
อ่าตรงนี้ที่เรายืนอยู่นะครับนี่คือปากซอยนะครับ จันทองเอี่ยมครับผม
ครับเดี๋ยวผมจะให้แดงอธิบายเส้นทางให้พี่ๆน้องๆได้รับฟังกันนะครับ
ครับท่านผู้ชมตอนนี้นะครับเรายืนอยู่ ถนนกาญจนานะครับมุ่งหน้าเข้าไป ในตัวเมืองหรือมุ่งหน้าไปทางพระรามห้านะครับนี่คือขาเข้านะครับ เออผมมาเจอซอยซอยหนึ่งเขาเรียกเขาเรียกว่าซอยจันทองเอี่ยมนะฮะ ขับผ่านมาพอดีแล้วผมก็เป็นเส้นที่ว่าผมก็เคยสัญจรผ่านมาอยู่เหมือนกัน แต่ก็เป็นเส้นที่เป็นเส้นนี้เป็นเส้นตรงนะฮะตรงอย่างเดียวประมาณสัก สามกิโลเมตรได้นะฮะตรงไป ถ้าเรามุ่งหน้า ไปข้างหน้านะที่จะไปพระรามห้าเราจะเจอป้ายอยู่เลยจันทองเอี่ยมนะเป็น เป็นชื่อป้ายโรงเรียนจันทองเอี่ยมนะฮะหรือก็เรียกกันว่าซอยจันทองเอี่ยม ผมเข้าไปแล้วนะครับครั้งหนึ่งเขาจะไปทะลุที่ถนนบางบัวทองสายในนะหรือสายเก่านะครับเขาเรียกบางบัวทองสายเก่า เรียกว่าสายใน เดี๋ยวเราจะ พาขับเข้าไปข้างในแล้วก็ไป ให้ดูว่าบรรยากาศข้างในนะครับที่จะเข้าไปเป็นยังไงเพื่อเป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆกับพี่ๆน้องๆนะครับที่ไม่ชำนาญทางในด้านนี้นะครับจะได้รู้ว่าซอยตรงนี้ตรงไปแล้วไปออกไหนได้นะฮะ ซอยไหนบ้างนะฮะที่จะเป็น ทางลัด ให้เร็วที่สุดในการที่จะไปอีกฝั่งหนึ่งนะได้ง่ายโดยที่ไม่ต้องอ้อมนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับท่านผู้ชม
ครับตอนนี้ผมกับแดงห้าพระองค์ก็จะลองขี่เข้าไปในภายในซอยนี้ให้พี่ๆน้องๆเพื่อนๆได้เห็นภาพเหตุการณ์นะครับ เดี๋ยวตามไปดูพร้อมๆกันครับ
ครับซ้ายเข้าไปเลยนะครับ อ่ะตามไปด้วยกันนะครับ
ตอนนี้ผมกับแดงห้าพระองค์นะครับก็ วิ่งมาตามเส้นทางนะครับ ก็เป็นถนน อ่า ไม่ใหญ่มากนะครับเพราะว่าก็เลาะไปตามคลองนะครับ ไปดูพร้อมๆกันนะครับ
เราก็ขับมาประมาณสัก ห้าร้อยเมตรได้แล้วนะครับก็ จะเป็นทางเลี้ยวทางขวานะครับก็เป็นไปทางวัดไผ่เหลืองนะฮะก็ถ้าท่านผู้ชมนะครับจะว่าไปทางวัดไผ่เหลืองก็ เลี้ยวออกทางด้านขวาได้เลยนะฮะทางด้านขวาได้เลยทางด้านขวานี้รู้สึกว่าจะไปทะลุเส้นรัตนทิเบศด้วยเหมือนกันนะครับ ครับเดี๋ยวเราจะตรงไปดีกว่านะครับเพื่อไปดูข้างหน้าจะออกทางไหนได้นะครับท่านผู้ชม ครับ
ครับผมผมกับแดงไม่ได้เลี้ยวนะครับผมกับแดงตรงมาอย่างเดียวเลยครับไม่ได้เลี้ยวเข้าซอยวัดไผ่เหลืองนะครับผมจะตรงไปเลาะตามลำคลองนะครับ ถ้าเรามาเจอเป็นซุ้มประตูเหล็กลักษณะนี้นะครับเป็นซุ้มเหล็กอย่างเงี้ยเป็นซุ้มเราไม่ต้อง อ่าเลี้ยวมันมีทางที่ต้องเลี้ยวซ้ายกับเลี้ยวขวานะครับ ผมกับแดงห้าพระองค์จะไม่เลี้ยวไหนทั้งสิ้น จะผ่านที่เป็นโครงเหล็ก และตรงไปอย่างเดียวเลยนะครับไปตามเส้นทางถนนนะครับ
ครับ
ที่ผมกับแดงห้าพระองค์ก็ขี่มาตามเส้นทางแล้วเลาะริมคลองเล็กๆมาเรื่อยๆนะครับ ตรงนี้ก็ ตรงนี้ก็ ไม่ใหญ่นะครับแล้วก็ไม่เล็กนะครับก็พอสมควรครับ แดงกำลังเลาะ ริมคลองไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะถึงจุดหมายที่กำหนดไว้นะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าไปออก ตรงไหนนะครับ ที่ผมกับแดงห้าพระองค์นะครับก็มา จุดถนนแล้วนะครับ ก็มาเจอหน้าปากซอยนะครับตรงระหว่างนี่ผมก็มาเจอระหว่างหน้าปากซอยแล้วก็เป็นซอยเทศบาลสิบเอ็ดหรือหรือว่าที่เขาเรียกว่าจันทองเอี่ยมนะครับ ครับช่วงซอยนี้ออกไหนได้นะครับก็เป็นสำหรับคนที่ไม่ชำนาญในเส้นทางนะครับก็ทางผมกับแดงก็จะ แนะนำสถานที่ ให้นะครับเพราะว่าเป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆน้องที่ไม่ชำนาญในเส้นทางนะครับ ครับคลิปหน้าพบกันใหม่ครับว่าผมกับแดงห้าพระองค์จะไปลงพื้นที่ที่ไหนนะครับแล้วก็ไปแนะนำสถานที่ที่ไหน และซอยซอยไหนจะไปออกที่ไหนได้ นะครับ ช่วงนี้ก็หมดเวลาลงครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ